สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนและลัคนามีนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นของท่านที่ยังโสดอยู่นะคะ สถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างของชาวโสดนะคะ ในเดือนมิถุนายนจะมีใครมารักมาชอบมาจีบเราหรือเปล่านะคะ หรือท่านที่กำลังเล็งๆใครสักคนหนึ่งโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์จะมีไหมทำนองนี้นะคะสำหรับราศีมีนนะคะ ก็คือจะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 20 มีนาคมนะคะ การแบ่งวันที่ก็เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ซึ่งไม่ตรงกับของไทยนะคะ รับชมของช่องไหนอาจารย์ท่านไหนก็ยึดตามหลักของช่องนั้นได้เลยนะ เพราะว่าแต่ละช่องแบ่งวันที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ ก็ดูได้ทั้งแบบลัคนาและก็แบบราศีนะตามเดิมเลยนะคะ พลังงานไพ่เป็นแบบรวมๆอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ต้องดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางหรือเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ไพ่หลักของชาวโสดนะคะ ได้ไพ่ Justice อะไรที่คุณเคยไม่ได้รับความยุติธรรมต่อไปนี้ หรือว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดนี้ คุณจะได้รับมันนะคะ ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นใครที่เคยทำอะไรกับคุณเอาไว้นะคะ หรือคุณต้องการอะไร คุณก็จะได้รับมันนะ มีทั้งเดือดซันหนึ่งถ้วยด้วยนะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคนโสดของเรานั่นเองนะคะ ก็คือว่าส่วนใหญ่เลยนะ ราศีมีนคุณจะขมักเขม้นในเรื่องของการสร้างรายได้ สร้างงาน สร้างโอกาสนะคะ คุณจะมองถึงผลประโยชน์ที่จะได้ทำนองนั้นเลยหรือกำลังมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้น งานใหม่เกิดขึ้นด้วยนะคะ งานใหม่ที่จะเกิดนี้บอกเลยนะคะ ไม่ต้องลังเล ซัดเลยเต็มๆเลยนะคะ ลุยเลย ไม่ต้องลังเลอะไรทั้งสิ้น คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้น และก็เป็นการสร้างรายได้ได้อย่างงามเลยนะคะ ทำเลยนะคะ ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าสิ่งที่ขวัญเห็นคือชาวราศีมีนคุณจะติดที่ความคิดมากเลยล่ะนะคะ มี The Hangman ด้วย แล้วก็มี The Moon ด้วย ติดที่ความคิดจริงๆเลยนะคะ กลัวนู่นนี่นั่น หลายสิ่งหลายอย่างนะ สิ่งที่คุณกลัวก็คือ ถ้าคุณกลัวแบบนี้คุณก็จะไม่ได้เริ่มอะไรสักทีนะคะ ไพ่บอกคุณว่าให้คุณได้เริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้แล้ว อะไรที่อยู่ในหัวคุณ อะไรที่เป็นโปรเจกต์ของคุณนะคะ ก็ลุยเลยนะคะ คุณอาจจะมีโปรเจกต์ที่จะทำอย่างนั้นอย่างนี้หลายๆอย่างนะคะ แต่ขอให้คุณเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งในสิ่งที่มีความเป็นไปได้ และจงทำมันนะคะ อย่ามัวแต่คิด อย่ามัวแต่มโนนะ ลุยเลยนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ไพ่คิงถือคทา แล้วก็มีควีนถือคทาด้วยนะคะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน แต่ขอให้คุณลงมือทำซะ เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ แม่หมอเหมือนพูดแล้วไม่หายใจนะคะ ขอพักแป๊บหนึ่ง เอาล่ะเข้าสู่เรื่องราวความรู้สึกนะคะเพราะว่าชาวราศีมีนคุณจะเข้ามาคอมเมนต์ในเรื่องของการทำงานหาเงินทำนองนั้นจะบอกว่านะคะชาวราศีมีนมีคนที่ เขาเล็งคุณอยู่ก็ได้ด้วยนะคะหรือคุณไปเล็งเขาเอาละสิไพ่อาจจะสลับกันนะคะแต่ทีนี้บอกเลยนะคะว่าคนนี้ค่อนข้างที่จะจริงจังจริงใจด้วยเพราะมีเดอะซันประกบเข้ามาด้วยการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นอย่าลังเลนะคะกับใครสักคนหนึ่งที่คุณเล็งอยู่ คุณอาจจะไปแสดงความรู้สึกกับเขาก็ได้ไปบอกเขาก็ได้หรือพยายามแสดงตัวว่าเฮ้ยฉันชอบ คุณอยู่นะอะไรทำนองนั้นนะคะลุยเลยนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง จะดีนะคะการที่คุณและเขาจะได้พัฒนากันไปได้อย่างรวดเร็วมีค่อนข้างที่จะสูงนะคะเพราะว่าได้ไพ่แห่งคู่สามีภรรยาขึ้นอยู่นั่นเองนะไพ่แห่งคู่รักไพ่แห่งเนื้อคู่ก็ขึ้นด้วยเอาละค่ะชาวราศีมีนคนโสดของเรานะคะก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานนะคะงานใหม่สิ่งใหม่โอกาสใหม่คนรักใหม่ เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นแบบที่คุณ ไม่ตั้งตัวมันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วก็ได้นะคะหรือใครที่รอในเรื่องของงานก็จะ เร็วๆนี้นะคะที่คุณจะได้รับ งานที่คุณไปสมัครไว้หรือโปรเจกต์ที่คุณกำลังจะทำนะคะเริ่มนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวขวัญถามให้ดีกว่าสำหรับท่านที่กำลังเล็งๆใครสักคนหนึ่งที่คุณอยากจะเข้าไปจีบเขาเข้าไปบอกเขาว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะมาดูซิว่าถ้าคุณไปสารภาพรักหรือไปแสดงตัวตนแล้วเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณเขาจะโอเคกับคุณหรือเปล่า ว้ายนะคะเขารู้สึกดีกับคุณมากๆ The High Priestess เขารู้สึกว่าคุณนี่แหละคือแบบเขาอาจจะเล็งคุณอยู่ก่อนหน้านี้ก็ได้นะอาจจะสนใจคุณอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะต่างคนต่างสนใจกันแน่ๆเลยนะเพราะว่าเขามองคุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมเป็นคนที่ดีน่าทนุถนอมเป็นคนที่มีความเขาเรียกว่า มีออร่ามีความสวยงาม เป็นคนที่น่าทวินหา ไม่มีใครที่จะถูกใจเขาเท่าคุณแล้วนะคะหรือคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้ก็ได้ด้วยเอาละอีกหนึ่งใบนะคะ ผู้หญิงที่มีความเพียบพร้อมนะ2เหรียญนะคะ คุณอาจจะติดที่ความคิดความกลัวก็ได้นะถ้าความกลัวของคุณ ไม่กล้าเข้าหาเขาน่ะประมาณนั้นอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้ชอบเรา กลัวว่าเขาจะไม่ได้สนใจคุณ ลุยเลยนะคะลุยเลยบอกเลยว่ามีแนวทางที่ดีมีทิศทางที่ดี เขาเป็นคนที่จิตใจดีด้วย เอาล่ะ มีข่าวดีค่ะ ถ้าท่านอยากจะเข้าไปจีบเขานะคะ ก็ลุยเลยนะ อย่ารีรอ เข้าไปแสดงความรู้สึก เข้าไปบอกเขา หรือเข้าไปปรากฏตัว แสดงความรู้สึกให้เขาได้รับรู้ เพราะว่าเขาก็อาจจะมีใจให้คุณอยู่ด้วย อาจจะเล็งๆคุณอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ แต่เขาอาจจะไม่กล้า อาจจะรอให้คุณเริ่มก่อนก็ได้ นะคะ มี passion นะ คนนี้นะคะ คือเขาก็รู้สึกไม่ต่างจากคุณเหมือนกันนั่นแหละนะคะ The Lover ขึ้น แรงปรารถนา นะคะ แรงดึงดูด แล้วก็ลุ่มหลง <laughs> อะไรทำนองนั้นนะคะ มัน ไม่รู้จะอธิบายหน้าไพ่นี้อย่างไรดีนะคะ นะ ดูเอานะ สำหรับท่านที่คิดว่า ไม่เอาเรื่องความรักดีกว่า ลุยงานก่อนดีกว่านะคะ กำลังรุ่งในเรื่องของการหาเงินสร้างรายได้ เรื่องงานด้วย ในอนาคตข้างหน้าถ้าคุณจะมีรักครั้งต่อไปนะคะ จะเป็นความรักที่ดีจริงจังจริงใจต่อกันหรือเปล่า 5 ดาบ 6 เหรียญ สำหรับราศีมีนสายโสดของเราบางท่านนะที่ตัดสินใจในเรื่องของว่าฉันจะทำงานและฉันจะไม่สนใจในเรื่องของความรัก เพราะ คุณไม่กล้าไว้ใจใคร สิ่งที่เจอมาก็ยังติดค้างอยู่ในใจคุณ กลัว ว่าจะเป็นเหมือนคนที่เคยผ่านมา คนที่เคยทำร้ายเรา เต็มไปด้วยความหลอกลวง เต็มไปด้วยความโกหก คุณกลัวแบบนั้น กลัวจะเจอซ้ำอีกรอบนึงนะคะ แสดงว่าชาวราศีมีนสายโสดของเราก็ลุยเรื่องงานอย่างเดียวนะคะ ส่วนท่านกำลังที่จะแอบปิ๊งใครก็มีไกด์ไลน์ที่ดีนะคะ มีแนวทางที่ดีว่าจะได้พัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ สรุปคนโสดนะคะ เป็นยังไงเอ่ย สองถ้วยนะคะ สองถ้วยขึ้น โอกาสที่คุณจะได้ มีแฟน หรือเจอคนที่ถูกใจแล้วก็พัฒนากันได้อย่างรวดเร็ว มีสูงมาก คุณจะไม่ได้โสดแล้วนั่นเองนะ สำหรับท่านที่เปิดใจนะ คนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกดีกับเขา รู้สึกใจตรงกันนะคะ อาจจะมองหน้ากันแล้วก็รู้ใจเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่ตรงสเปคอยู่นะ นั่นไง ความสวย ความออร่า ความที่เขานะคะ เป็นคนที่มีดีในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง รักตัวเอง หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ เขามีความเพียบพร้อมนะ คนนี้มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย มี The Fool ด้วยก็ อะไรก็ ขอให้เป็นไปแบบเรื่อยๆก่อนนะคะ ในช่วงนี้อย่าเพิ่งผลีผลาม อย่าเพิ่ง อะไรไปนะคะ จีบก็จีบแบบระมัดระวังหรือจีบแบบให้มีชั้นเชิงนิดนึงนะคะ กลัวว่าไก่จะตื่นไหมทำนองนั้น เอาละค่ะ สำหรับคลิปคนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่ติดตามรับชม ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ เพื่อที่จะ ไม่พลาดการอัปโหลดคลิปใหม่ๆ จะได้มีการแจ้งเตือนได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว ขวัญก็ได้ให้ ID Line ทางด้านใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะ ก็แอดกันเข้ามาสอบถามค่าครูกันก่อน เพราะเมื่อไหร่ค่อยจองคิวเข้ามาดูกันอีกทีนึงนะคะ ก็ได้ หรือคนที่กำลัง สนใจนะคะ หรือกำลัง เริ่มต้นคุยเนี่ย เขาจะเป็นพลังงานแบบไหนให้กับคุณบ้างนะคะ เขาจะดีกับคุณหรือเปล่า รักแล้วก็จริงจังจริงใจด้วยไหม อันนี้สามารถเปิดไพ่ส่องถึงเขาได้ด้วยนะคะ ค่อยมาปรึกษาหารือกันนะคะ เอาล่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ